สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราได้ขวดแบบนี้มาค่ะ จะทิ้งไปก็เสียดายนะคะเพราะว่าเขาเป็นขวดแบบปากกว้างแบบนี้นะคะแล้วก็เราสามารถที่จะปลูกต้นไม้ในนี้ได้เอาไว้โชว์เอาไว้ตั้งในบ้านได้นะคะเป็นขวดแก้วด้วยค่ะ ดูแล้วสวยดีนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะปลูกอะไรในขวดแบบนี้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะหลังจากที่เราได้ขวดแบบนี้มาเราเอาสลากออกก่อนนะคะ เอาออกเลยค่ะก็จะได้เป็นขวดแก้วใสๆนะคะ นี่ เพราะตัวนี้เนี่ยเขาเป็นแก้วเลยนะคะ ใสๆแบบนี้สวยดีค่ะนี่ และดาวก็คิดได้แล้วนะคะว่าดาวจะปลูกอะไรดีสืบเนื่องนะคะจากที่ดาวเคยทำคลิปนะคะปลูกบอนสีในแก้วนะคะนี่แก้วกาแฟ สวยงามมากๆเลยค่ะรู้สึกว่าเขาสวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ยดาวเอาไปตั้งในบ้านแล้วก็แบบ สวยอะ่ะ เอาวางมีแต่คนมองนะคะว่ามันสวยงามจริงๆอันนี้ที่อยู่ในโหลนะคะ ในแก้วก็สวยนะวันนี้เราก็เลยจะปลูกใน ในนี้บ้างค่ะนี่เดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะปลูกออกมาสวยเหมือนอย่างปลูกในแก้วแบบนี้หรือเปล่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาหาบอนสีกันก่อนค่ะดาวก็จะเลือกเอาตัวนี้นะคะหน้าวัวแดงค่ะเพราะว่าเป็นบอนสีที่มีความทนนะคะแล้วก็สามารถที่จะ เอาปลูกได้ทุกที่ตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาก็คือทนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้นเขาก็จะเล็กๆน่ารักนะคะดาวก็จะเอาต้นเล็กๆพอ ไม่ต้องต้นใหญ่นะคะ นี่ ได้แล้วค่ะเอาต้นนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้บอนสีมาเรียบร้อยนะคะเรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราเอาดิน เอาไปแช่น้ำค่ะเป็นดินธรรมดาเนี่ยเอาไปแช่น้ำให้เป็นดินเหนียวเหนียวก่อนนะคะเสร็จแล้วจะตักดินนะคะที่เป็นเหนียวเหนียวเนี่ยเอามาใส่ไว้ในโหลนี้ค่ะ เราใช้เป็นดินเหนียวนะคะที่ใส่ลงไป เหมือนเป็นการเล่นขายของเลยนะคะ นี่ พยายามไม่ให้เละมากนะคะจะได้ไม่ต้องเช็ดเยอะ แต่ยังไงก็จะเละอยู่แล้วล่ะค่ะอ่า เมื่อใส่ได้ประมาณสามในสี่ส่วนนะคะแบบนี้ เราก็เอา เนี่ยค่ะบอนสีที่เราเอามานะคะใส่ลงไปเลย จิ้มลงไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วเอาโคลนที่เรา แช่ไว้ตรงนี้นะคะ โปะลงไปค่ะ เอาโคลนโปะลงไปเลย ใครบอกตัวนี้ปลูกในน้ำไม่ได้ปลูกได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราชอบมากเลย เพราะเขามีความทนค่ะ แต่ตัวอื่นเนี่ยเราก็ยังไม่เคยเอามา ปลูกแบบนี้นะ แต่เราว่าปลูกได้เหมือนกันแหละ แต่อาจจะ ไม่งามเหมือนพวก วัวแดงนะคะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ เมื่อเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการเอาน้ำใส่แล้วก็เก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ เมื่อเรียบร้อยแบบนี้เอาน้ำใส่ค่ะ ค่อยๆเอาใส่ก็พอนะคะ เดี๋ยวน้ำเขาก็ใส่เองแหละค่ะ นี่ แค่นี้เองเราก็สามารถที่จะเอาไปตั้งวางในบ้านได้แล้วนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยที่เราทำเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่าทำไมถึงดูงามนี่ดูใบนี้นะคะ ใหญ่ขึ้นมางามขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่เรามีสูตรค่ะ ก็คือเราใช้น้ำ ประมาณนึงนะคะ เนี่ยอันนี้ก็น่าจะประมาณสัก ครึ่งแก้วจัมโบ้ค่ะ เราเติมนะคะ นี่อันนี้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เราใส่ไปประมาณครึ่งฝาค่ะ ผสม คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็เอาน้ำนี่แหละเติมค่ะ เติมไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ ปล่อยให้แห้งๆบ้างได้นะคะ ไม่ต้องถึงกับแบบว่าน้ำเต็มตลอดค่ะ ดูแค่ว่าอย่าให้แห้งจนดินแข็งก็พอนะคะ นี่ค่ะ และนี่ก็ที่เราทำใหม่นะคะ นี่ และนี่ก็ที่ทำไว้ สวยงามมากๆเป็นบอนสีที่อยู่ในโหลในแก้วต่างๆนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ จะได้มีบอนสีสวยๆเอาไว้ประดับในบ้านกันค่ะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ